พระเดชพระคุณ
เชิญ
ค่ะพี่ต่อยคะ
ขอรับ
ขออนุญาตพูดกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะถ้าท่านผู้ชมได้ชมรายการ
เชิญครับผม
Tonight Show จะเห็นเป็นระยะเลยนะคะที่พี่ต่อยก็จะเป็นผู้ที่แสดงให้เราเห็นว่าโอ้โหสนใจทั้งเรื่องธรรมะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นธรรมะชั้นลึกด้วย และ หลายคนก็บอกว่าเวลาพี่ต่อยสนทนากับท่านอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยชอบมากเลย
ครับ
วันนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องเป็นเรื่องที่พี่ต่อยเนี่ยนะคะได้สนทนาจนกระทั่งทำให้เรื่องของกฐินเนี่ยเป็นที่กระจ่าง
ครับ
มากที่สุด
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณสันตินีพูดตรงนี้ขึ้นมาดีมากอยากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยว่าอีกไม่กี่วัน
ค่ะ
จะถึงโอกาสสำคัญของชาวพุทธอย่างยิ่งจริงๆตั้งแต่โบราณกาลถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่สุดด้วยซ้ำไปที่ชาวพุทธเนี่ยจะได้ทำบุญเพราะการทำบุญในสมัยก่อนในสมัยพุทธกาลตั้งแต่โบราณโบราณมาเนี่ยการซึ่งทำโดยที่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเองมีพระราชประสงค์เองเนี่ย
ค่ะ
มีพุทธประสงค์เองให้ทำมีอย่างเดียวเลยนะครับบุญเดียวเลยคือบุญกฐินนี่ว่าหลายๆคนทำกฐินอาจจะยังไม่ทราบความลึกซึ้งของกฐินตรงนี้วันนี้เป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งเพราะว่าได้มาสนทนาธรรมกับท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ เลยจะต้องเรียนถามท่านอาจารย์ก่อนเลยว่า
นะฮะ
จริงๆแล้วนะพระเดชพระคุณว่ากฐินเนี่ยคืออะไรก่อน
อืมก็เป็นการที่เอ่อ มันมีการปรารภเหตุของ การที่พระเนี่ยได้มาจำพรรษากันครบแล้ว
ขอรับ
นะแล้วก็ <coughs> เห็นว่าผู้ที่มีจีวรเก่าคล่ำคล้าเนี่ย
ขอรับ
นะควรจะได้รับการเปลี่ยน นะพระองค์ก็เลยเห็นว่า ถ้าพระเนี่ยได้รับการเปลี่ยนผ้าโดยที่คณะสงฆ์ทั้งหมดเนี่ย ร่วมกันทำให้
ขอรับ
ก็จะเกิดสังฆสามัคคีขึ้น
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วในสมัยก่อนเนี่ย
นะ อือฮึ
ไม่ใช่ว่าพอพระมีจีวรเก่านึกว่าของเห็นของตัวเองเก่าแล้วก็ไปเอาของใหม่มาใส่ได้เลย ทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม อ๋อก็ทำได้แต่เป็นอยู่ในช่วงการ
อ๋อ
ถ้าเป็นในช่วงการที่หลังออกพรรษาแล้วหนึ่งเดือนเนี่ย
ขอรับ
นะ และมีข้าบดีมาปรารภคือแสดงเจตจำนงว่าจะถวายผ้า
ขอรับ
คณะสงฆ์ก็จะประชุมกันว่าภิกษุรูปใดควรจะเป็นผู้ได้รับผ้า
นี่เรียกว่ากฐิน
ใช่ใช่ซึ่งจะมีรูปเดียวเท่านั้น
ขอรับ
ซึ่งเป็นผู้มีจีวรเก่าคล่ำคล้า
หมายหมายความว่าไงขอรับสมมติว่าวัดมีตั้งหลายรูปหลายองค์องค์เดียวเท่านั้นเลยที่ได้ขอรับ
กว่าคนอื่น อ่าฮะ ใช่ใช่
องค์เดียวต่อหนึ่งปีนี่เหรอขอรับ
องค์เดียวต่อหนึ่งปีและพระทั้งวัดเนี่ยต้องช่วยกันทำให้กับพระรูปนี้ในวันนั้น
อ๋อ ทั้งวัดให้ได้รูปเดียวองค์เดียวนั้น
ใช่ใช่
ในหนึ่งปี
ในหนึ่งปี
และในช่วงของกลางกฐินด้วยในช่วงกลางกฐินที่ว่าเนี่ยพระเดชพระคุณเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่
อ่าฮะ ก็นับตั้งแต่วันออกพรรษาไป
ขอรับ
จนกระทั่งถึง หนึ่งเดือนครบหนึ่งเดือนนะฮะ
ขอรับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดภาษาเราในปัจจุบันที่ฟังง่ายๆก็คือว่าไล่ตั้งแต่วันแรม
หนึ่งค่ำ
หนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด
ใช่
แล้วจนไปยันวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ใช่ ใช่
หนึ่งเดือนเต็มๆเท่านั้นที่ทำกฐินได้
หนึ่งเดือนเต็มๆ ใช่
ขอรับ
ใช่
ตอนนี้การทำกฐินเนี่ย เวลาที่พูดตรงนี้กันขึ้นมา ตั้งแต่โบราณกาลตั้งแต่สมัยพุทธกาล
อ่าฮะ
ที่ผมพูดกับท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นพระประสงค์
อือฮึ
ของพระพุทธเจ้าอันนี้จริงไหมขอรับ
ใช่ใช่เพราะพระองค์เนี่ยก็ พิจารณาว่าคณะสงฆ์เนี่ยสมควรจะ ให้เกิดสังฆสามัคคีด้วยการร่วมกันทำผ้าจีวรนะสังฆาติหรือสบงหรือผืนใดผืนหนึ่งหรือทั้งสามผืนก็ได้ให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งที่มีจีวรเก่าคร่ำคร่าที่คณะสงฆ์นั้นเห็นสมควร
ขอรับ ขอรับ
นะก็ยกภิกษุรูปนั้นขึ้นมานะก็ต้องมีการประชุมสงฆ์มีเหตุที่ ข้าบดีเนี่ยมาถวายผ้าโดยที่พระเนี่ยไม่ได้พูดเลียบเคียง
ขอรับ
อย่างเนี้ย
ผ้ากฐินเนี่ยเวลาที่ทำมีเวลาหนึ่งเดือนทำเหรือขอรับ
อ่าไม่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น
วันเดียวคืนเดียวเท่านั้นเองเลยขอรับ
วันเดียวต้องทำให้เสร็จ
แต่ว่าช่วงกฐินน่ะอาจจะยาวถึงหนึ่งเดือนก็จริง
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามาทำกฐินที่นี่ที่วัดนี้หรือว่ากรานกฐินวันเดียวจริงๆแล้วก็พระทั้งหมดร่วมกันทำ
อ่าฮะ อ่าฮะ วันเดียวอ่าฮะ ใช่
พอทำเสร็จออกมาเสร็จสมมติพอเสร็จออกมาแล้วพระเดชพระคุณ
อ่าฮะ
ตอนนี้ที่พระเดชพระคุณพูดว่าประชุมประชุมยังไงอย่างที่วัดเราเนี่ยก็จะมีการทอดกฐินใช่ไหมขอรับ
อ่าฮะใช่
และที่วัดเราก็จะมีพระรูปเดียวเท่านั้น
ใช่
ที่จะได้หลักเกณฑ์คือยังไงขอรับ
ใช่ หลักเกณฑ์เราก็จะประชุมพระกันตอนนี้อย่างพระมีประมาณสามสิบสามรูปอย่างเงี้ย
ขอรับ
เราก็จะประชุมกันแล้วก็ถามว่าแต่ละองค์แต่ละท่านเนี่ย ใครใช้จีวรมาเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ
นะถ้าองค์ไหนเนี่ย รูปไหนใช้จีวรมา เก่ากว่าเพื่อน
ขอรับ
นะก็จะให้รูปนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่รับผ้ากฐินซึ่งท่านจะมีจีวรที่ค่อนข้างจะปะแล้วปะอีก
ขอรับ
นะ
แต่ในปัจจุบันที่ผมเห็นการทำกฐินกันอยู่ทุกวันนี้พระเดชพระคุณ
อือฮึ
ไม่ใช่ทำแต่ผ้าไม่ได้ทอดแต่ผ้าใช่ไหมคุณสันสนีใช่ไหม
ใช่ค่ะจะมี
อันนี้คือยังไงขอรับ
อ๋อ อันนี้แล้วแต่เพราะพระศาสดาเนี่ยไม่จำกัดเรื่องการถวายทาน เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีมีของอย่างอื่นมาเต็มไปหมดเลยแต่ไม่มีผ้าก็คือไม่สำเร็จเป็นกฐินไม่มีอะไรเลยก็ตามแต่ถ้ามีผ้าก็สำเร็จเป็นกฐิน
อ๋อ เป็นกฐินได้
อืมค่ะ
อ่าฮะ
ขอรับแต่นี่ไอ้เครื่องอย่างอื่นเนี่ยมันมันยังไงล่ะขอรับเป็นบริวารหรือเป็นอะไรขอรับ
ใช่ เอ่อก็เราก็เรียกกันในในยุคนี้ว่าเป็นบริวารซึ่งก็คือเอ่อ แล้วแต่ใครจะมีเหตุปัจจัยจะถวายอะไร
ขอรับ
บางคนอาจจะถวายเสนาสนะถวายยารักษาโรคถวายอาหารอะไรก็ รับได้หมด
ขอรับ
อ่าฮะ
ขอรับแต่นี่ในการรับในการรับกฐินที่ถูกต้องจริงๆขอรับ
อือฮึ อ่าฮะ
ใน ในวัดนั้น
อือฮึอือฮึ
ต้องมีพระกี่รูปครับถึงจะทำเป็นกฐินขึ้นมาได้
เอ่อถ้าตามตามพระวินัยจริงๆก็ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปเนี่ยรับได้ละ
อ๋อ
อ่าเพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุสี่รูปทำกรรมทั้งปวงได้ยกเว้นอะไร นะอ่ากฐินเนี่ยจะไม่มียกเว้นในตรงสี่รูปนี้
อ๋อ ขอรับ
แล้วก็จะบอกว่าภิกษุห้ารูปทำกรรมทั้งปวงได้ยกเว้นอะไรภิกษุสิบรูปทำกรรมทั้งปวงได้ยกเว้นอะไรภิกษุยี่สิบรูปทำกรรมทั้งปวงได้ไม่มีข้อยกเว้นอย่างเงี้ย
ขอรับ แม้คำว่าทำกรรมเวลาฟังแล้วมันนั่นนะขอรับแต่ว่าหมายถึงว่าทำกิจการใดก็ได้
กิจการใดใช่
ก็จะพระพุทธเจ้าจะกำหนดไว้ว่าถ้าสี่รูปทำอย่างนี้ได้ห้ารูปทำอย่างนี้ได้ขอรับแต่กฐินเนี่ยถ้าสี่รูปขึ้นไปทำได้
อ่าฮะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ขอรับ
ค่ะท่านอาจารย์คะก็เท่ากับว่าถ้าวัดนั้นมีพระจำพรรษาน้อยกว่า
อืม อ่าฮะ
สี่รูปนี่ไม่
สี่รูป ทำไม่ได้
ก็
ต้องรับกฐิน
ก็ไม่ไม่ไม่ควรทำใช่แต่ในยุคนี้จะจะถือกันประมาณห้า
ครับ ใช่
นะอ่าฮะ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นข้อที่ที่เวลาที่เราคุยกับท่านอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าเวลาที่คุยกันทั้งหมดเป็นพุทธวจนะนะครับมันจะเป็นเรื่องราวซึ่งละเอียดลึกซึ้งและกลับไปหาความเดิม
ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวบางคนที่ดูรายการอยู่จะบอกว่าอืมได้ยินมาว่าต้องห้าองค์ต่างหาก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆถ้าว่าตามพุทธวจนะคือสี่รูปขึ้นไป
อ่าฮะ ใช่ ก็ทำได้แล้ว
ขอรับมันจะเป็นลักษณะนั้น
คือไม่ได้เป็นการพูดขึ้นมาเองแต่ว่ามีหลักฐานอ้างอิง
ครับ ครับ
อ่าฮะ
แต่นี่เวลาล่ะพระเดชพระคุณอย่างนี้ที่เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด
อ่าฮะ
ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
อือฮึ
ทำเวลาไหนวันไหนก็ได้ครับ
เอ่อทำวันไหนก็ได้แต่ถ้าจะทำในวันไหนแล้วต้องให้เสร็จภายในวันนั้นวัดกันที่อรุณ
วัดกันที่อรุณขึ้นใหม่อ๋อ
ใช่
เพราะฉะนั้นจะต้องสามัคคีทำกันอย่างมากเลยสิคะช่วยกันทำ
ใช่ใช่ คนนี้เตรียมน้ำย้อมเตรียมการตัดการเย็บอะไรต่ออะไรอย่างนี้
คือสมัยก่อน โอ้ทำอย่างนั้นเลยเหรอครับที่วัดทำอย่างนั้นหรือเปล่า
อ่าฮะใช่ใช่ ที่ว่าทำอย่างอืม
ที่ที่วัดกำหนดว่าวันที่เท่าไหร่พระเดชพระคุณ
เอ่อวันอาทิตย์ที่สิบหกตุลา
อ่ะสิบหกเลยอ่ะงั้นเอาเป็นวันอาทิตย์ที่สิบหกตุลา
อ่าฮะ
พอพระอาทิตย์ขึ้นปั๊บ
อ่าฮะ
ที่ถูกต้องจริงๆทำยังไงพระเดชพระคุณ
<coughs> ก็ตามข้อวัดเราก็ออกบิณฑบาตก่อน
ขอรับ
พอกลับมาเราก็เตรียมที่จะฉัน
ขอรับ
ระหว่างนั้นเนี่ยญาติโยมที่จะมาถวายผ้าถ้าใครมาเช้าก็จะมาร่วมถวายอาหารด้วย
ขอรับ
พอถวายอาหารพระฉัน ตักอาหารเสร็จนะเราก็จะจัดให้ญาติโยมเนี่ย ถวายผ้าเลย
ขอรับ
อ่าแล้วก็ หลังจากถวายผ้าแล้ว
คำว่าถวายผ้าเขาเอาผ้าอะไรมาถวายพระเดชพระคุณ
นะฮะ <coughs> เขาจะเอาผ้าผ้าขาว
ผ้าขาวธรรมดาเนี่ย
ผ้าขาวเป็นพับๆอย่างเงี้ย
ขอรับ
นะฮะมามาถวาย
ขอรับ
นะฮะแล้วก็เอ่อเราก็จะ อุปโลกกฐินก็คือบอกให้ทราบว่าพระองค์ใดจะเป็นผู้ รับผ้ากฐินก็ พระเนี่ยนำผ้าที่เข้ามาถวายแล้วนะก็เอามาวัดมาตัดนะมาเย็บ มาซักมาย้อม
มีย้อมด้วยเหรอพระเดชพระคุณแล้วใช้อะไรย้อมพระเดชพระคุณ
นะ ต้องย้อมนะฮะ ก็ใช้ น้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้ใช้เปลือกมังคุดก็ได้
ขอรับ
อ่าแล้วก็แก่นขนุนก็ได้
ขอรับแต่ที่นี่ใช้แก่นขนุน
อ่าฮะ ใช้แก่นขนุน
ก็เอาไปย้อม
นะฮะ
ย้อมเสร็จแล้วทำอะไรต่อพระเดชพระคุณ
ย้อมเสร็จแล้วก็อ่าคือตัดเย็บอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นผืนผ้าแล้ว
ขอรับ
แล้วก็เอามาย้อมนะพอย้อมได้สีอะไรเรียบร้อยแล้วก็เตรียมที่จะมอบให้กับ ภิกษุรูปนั้นผู้รับผ้ากฐิน
ขอรับ ตอนนี้คำว่าภิกษุรูปนั้นเนี่ยหมายความว่าได้มีการตั้งยติกันหรือว่าได้มีการคุยกันก่อนแล้วนี่คุยวันไหนพระเดชพระคุณ
ใช่ ใช่ คุย วันไหนก็ได้ที่
อ๋อ
มีเหตุ
ขอรับ
คือมีข้าบดีเนี่ยมาถวายผ้า
ขอรับ
แล้วองค์คณะพระครบ ก็ชื่อว่ามีเหตุละ
ขอรับ
พระก็ประชุมกันได้
ขอรับ
ว่ารูปใดมีพี่ จีวรเก่าคร่ำคร่าที่สุด
ขอรับ
รูปนั้นก็สมควรเป็นผู้รับผ้า
ขอรับ
นะพระรูปนั้นก็จะต้องถอนอธิษฐานผ้าเดิมของตัวเองออก
อ่า
อ่าแล้วก็อธิษฐานผ้าที่คณะสงฆ์มอบให้เนี่ย เอาไปใช้
ขอรับ
ขั้นตอนนี้เรียกกรานกฐิน
ฟังตรงนี้ปุ๊บท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าโอ้โหเกิดคหบดีมาแล้วเรามาเราถวายผ้ากันเยอะแยะ
ค่ะ
เต็มไปหมดเลยมีตัดเย็บกันวุ่นวายตายเลยจริงๆแล้วตัดเย็บกี่ชุดพระเดชพระคุณ
ตัดเย็บชุดเดียว
นั่น
อืม
และของที่เหลือล่ะขอรับ
นะ ของที่เหลือทั้งหมดเนี่ย หลังจากวันนั้นแล้วเนี่ย ภิกษุแต่ละรูปที่มีจีวรเก่ารองลงไปที่เห็นว่าสมตัวเองสมควรเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็เอาไปตัดเย็บย้อมเองได้โดยที่พระทั้งวัดไม่จำเป็นจะต้องมาช่วยทำให้กับภิกษุรูปนั้นอีก
ขอรับ นี่
อ๋อ
นะฮะ
กฐินคือการสามัคคีมาช่วยกันกระทำ
อ่าฮะ
และในวันนั้นและการกรานกฐินก็ได้พูดไปในวันนั้นเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดูอยู่ทางบ้านอย่างงงเดี๋ยวจะบอกว่าอ๋อพระจริงๆก็ต้องรูปต้องการรูปเดียวเพราะฉะนั้นเอามาถวายอันเดียวก็พอ <laughs> ที่เหลือถวายเดี๋ยวเสียของเดี๋ยวทิ้งไม่ใช่
ค่ะ
สามารถนำมาใช้ในวันอื่นได้
ใช่แล้วเก็บไว้ในคลังสงฆ์ไว้ใช้ได้ทั้งปี
ขอรับ ได้ขอรับ
เป็น คำถามที่ชัดเจนดีจ้ะ
ขอรับเพราะฉะนั้นบางคนจะไม่รู้บางคนจะบอกโอ้โหมางี้ก็มาถวายกันเต็มไปหมดไม่ใช่มีประโยชน์หมดและใช้ทำประโยชน์หมด
ค่ะ ใช่
อ่าฮะ
ตอนนี้อานิสงส์พระเดชคุณคนดูทางบ้าน <coughs> ก็ต้องมีความรู้สึกอยากจะรู้ว่าผู้ที่มาร่วมงานกฐินผู้ที่มาทำตรงนี้อานิสงส์คืออะไรพระเดชพระคุณ
อานิสงส์เนี่ยผู้เจ้าจะ บัญญัติกับตัวพระเช่นว่าอานิสงส์ของพระเนี่ยไปไหนไม่ต้องบอกลา
สิทธิพิเศษ
เป็นสิทธิพิเศษ
อ่าฮะ
แต่แต่มีเวลาจำกัดนะครับไม่ใช่ว่าตลอดกาลนะ
ใช่
<laughs> เขาก็จะมีเวลาจำกัดจนไปถึงแค่ประมาณสักสี่เดือนประมาณสี่เดือน
อ่าฮะ
อันนี้หมายถึง
ใช่
ครับ
อานิสงส์ของพระสงฆ์
ของพระสงฆ์รูปนั้นที่จะได้รับครับ
ใช่ของพระสงฆ์ใช่ทีนี้อานิสงส์ของของญาติโยมก็มีเหมือนกัน
ครับ
นะอานิสงส์ของของญาติโยมเนี่ยจะจัดไว้ในเรื่องของการถวายทาน
ครับ
โดยปกติการถวายทานเนี่ยเรามักจะทราบแค่ว่า จะได้มาซึ่งโภคะมากมีทรัพย์มากมีโภคะมากแต่จริงๆอานิสงส์ของการให้ทานของพระศาสดาเนี่ยยังจำแนกไปเรื่องอื่นอีก
ขอรับ ขอรับ
เช่นทำให้มีรูปร่างสวยงามมีผิวพรรณงาม
ขอรับ
นะแล้วก็บริวารชนของเขาเหล่านั้นเนี่ยคือบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรเนี่ยจะเชื่อฟังถ้อยคำ
ขอรับ
คำสั่งของเขา
ขอรับ
นะและทรัพย์ของเขาเนี่ยจะไม่เกิดอันตรายจาก น้ำจากไฟจากโจรจากทายาทอันไม่เป็นที่รัก
ขอรับ
เนี่ยอันนี้คืออานิสงส์ที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมา
นี่เป็นอานิสงส์ของการทำบุญทำทาน
ค่ะ
ขอรับ
แล้วก็ที่ฟังนี่ก็คือถ้าจะพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย
อ่าฮะใช่
ฟังแล้วดูดีจังเลยค่ะ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเป็นอันเดียวด้วยนะคุณสันสินีเป็นอันเดียวเลยที่เป็นพุทธประสงค์
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องเดียวท่านผู้ชมครับที่เป็นพุทธประสงค์นะเพราะฉะนั้นน่าทำมากและอยากให้รักษาไว้พระเดชพระคุณ
ใช่ ใช่ อ่าฮะ
เป็นความงดงาม
อ่าฮะ
ครับ
ใช่
เวลารายการก็เขาก็บอกมาอีกแล้วว่าใกล้จะหมด <laughs> อยากให้พระเดชพระคุณทิ้งท้ายกับพวกเรานิดนึงว่าจิตใจของเราในวันนั้นถ้าเกิดใครไปร่วมกฐินเพราะคนส่วนใหญ่ไปกฐินมีสองพวกคุณคุณคุณเอาผ้าไปวางเสร็จแล้วก็
อ่าฮะ
ไปตึงตึงตึงแล้วสนุกแล้วใหม่ก็กินเหล้าใหม่ก็ไปสนใจอยากให้รู้ว่าจิตวันนั้นเขาต้องทำอย่างไรครับ
ต้อง ตั้งจิตยังไง
ก็ โดยหลักการทำทานเนี่ยพระศาสดาจะให้ตั้งจิตเพื่อละความตระหนี่ ละความยึดมั่นถือมั่นละความเห็นแก่ตัว
ขอรับ
แล้วสิ่งที่ควรจะได้ประโยชน์จากการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสมณะคือควรจะเข้าไปได้ยินได้ฟังธรรม
อันนี้ดีมากผมชอบจำได้ที่พระเดชพระคุณเคย
อ่า นะ
พูดถึง พระวจนะ
อ่าฮะ
ที่บอกให้เงี่ยหูฟังให้เข้ามานั่งใกล้ๆให้เข้ามาสดับตรับฟังธรรม
ใช่ ใช่ อ่าฮะใช่แล้วก็ถ้าเข้าไปพบภิกษุที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะแล้วเนี่ยให้เธอเข้าไปซักไซ้ไล่เลียงสอบถามทวนถามแก่ท่านว่าข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ใน
ขอรับ
พระศาสดาบอกด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไปได้ ย่อมบรรเทาความสงสัยทั้งหลายที่สงสัยเนี่ยให้คลายลงไปได้
ขอรับ
นี่คืออานิสงส์ซึ่งจะเป็นเหตุให้เราเนี่ยได้ปัญญาอันใหญ่
ขอรับ
และจะจัดเป็นปุถุชนผู้ได้สดับในธรรมขึ้นมามีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้ตลอดเวลา
ขอรับ ขอรับ